สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง jungle กันฮะเกมนี้เป็น Karthus นะเจอกับคินเด jungle นะเกมนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะเรามาดูเซิร์ฟเวอร์เวียดนามกันบ้างอะ เกมนี้ก็เป็น Challenger เวียดนามอะ Karthus ตีหลุม red เสร็จนะมาต่อที่หลุม golem อะแล้วก็น่าจะไปต่อที่หลุมไก่นะถ้าดูจากการฟาร์มก็ฟาร์มพอๆกันนะไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าไปมากกว่ากันนะ Karthus เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะสำหรับตำแหน่ง jungle เพราะว่าเป็นตัวที่ฟาร์มเก่งแล้วก็เป็นตัว AP ด้วยนะในกรณีที่ mid lane เราเป็นตัว AD เนี่ยเราสามารถเล่นตัว AP jungle ได้อะ น่าจะ full clear ส่วนคินเดตก็กำลังจะมาตีหลุมหมาต่อเป็น Karthus ที่ฟาร์มไวกว่านะ จะจบหลุมหมาละ top lane นะเป็นซิงเกตเจอกาเรนนะก็เป็นตัวละครเถื่อนๆด้วยกันทั้งคู่อะ ซิงเกตเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบนะไอ้รถไฟเนี่ย ส่วนกาเลนก็ meta สามารถเล่นได้นะในแข่งก็เล่นกันกาเลน ฟาร์ม6หลุมเสร็จนะก็เหมือนจะเดินขึ้นมาที่ top lane นะตอนนี้เลเวล4เป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วกาเลนก็เลือด low มากๆนะแต่ว่า spell ยังครบนะ Karthus อาจจะ ลำบากอยู่เหมือนกันแล้วกาเลนตัดใจกด ghost ใส่ไปฮะซิงเกตยกใส่แล้วก็ first blood มาได้ฮะว้าว Karthus ได้ first blood ไปนะก็ตัดใจขึ้นเป็นรองเท้ามาฮะแล้วก็กลับมาฟาร์มป่าข้างล่างต่ออ่ะ เดินขึ้นมาที่ top lane นะการเลนเลือดค่อนข้าง low นะเราก็น่าจะรู้ด้วยเพราะว่ายืนอยู่ในพุ่มนะซิงเกตเดินเข้าไปเป็นเหยื่อล่อ Karthus เข้ามาอ้อมทางด้านหลังนะซิงเกตตัดใจยกไปนะการเลนต้องกดแฟดนะ Karthus เอาละเอาละ โอ้คม ว้าว คมอยู่จุดแม่นจัดเลยตัดใจเข้าไปต่อด้วยนะโหดมาก ไม่เป็นพี่ซิงเกตนะที่สามารถ ตบกาเลนได้อะเลือด low ตลอดเลย Karthus ขึ้นไปกี่ทีกี่ทีก็ free kill ตลอด ถือว่าเยี่ยมมากเลยแล้วตอนนี้ Karthus เลเวล6เป็นที่เรียบร้อยฮะเขาฟาร์มครบทุกหลุมตลอดเลยนะหลุมเนี่ยไม่เคยเหลือเลยฮะฟาร์มแบบยับยับเลยฮะแล้วเลนกลางมันจะมีการบวกกันนะซาร่าโดน knock up ใส่ไปแล้วไม่มีแฟดนะจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดอะฮะ โอเคต้องตัดใจกด ulti เลยฮะ แม่ dodge ไปได้นะเมื่อกี้นี้ หลังจากที่ gank เลนกลางเสร็จนะเหมือนจะตัดใจเดินมา gank ต่อที่เลนล่างนะแล้วฝั่งสีแดงก็เข้าไป all in ใส่เอสเรียวเป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาดู Karthus กันนะไล่จุดไปฮะจังหวะนี้ตัดใจที่จะ auto ก่อนเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามติด red buff นะแล้วจุดโดนไคสาไปหนึ่งทีลักล็อกโดนไปทำให้ Karthus ต้องแทงป้อมนะไม่น่ารอดนะแต่ว่าเป็นลักที่ได้ shutdown ไปฮะแล้วพยายามจุดแล้วก็จุดโดนจนได้ฮะ ว้าว แหมถือว่าดีนะลักได้ shutdown ไป ส่วนคินเด็ดอะ โอ้เฟียวจัดไม่รอด เห็น Karthus อยู่ที่เลนล่างก็ตัดสินใจที่จะเดินมา invade blue buff นะแต่เหมือนกับว่าจะโดน ดัก ในป่า เดินมาต่อที่เลนกลางนะแต่ว่าเดินผ่านวอร์ดมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นไซร่าที่ตัดสินใจที่เข้าไปคุกวงในใส่เซตนะแล้วโดนประตูของ Karthus slow ไปฮะไล่จุดไปโดนไป2ทีอีกสักทีนึง โอเค จุดคมมากเป็นไซร่าที่ก๊อป ulti Karthus ไปด้วยนะแรงๆกันเลย ดูเหมือนเล่นง่ายไหมดูแบบไล่จุดไล่จุดไปเรื่อยๆแต่ว่าการ gank ของเขาเนี่ย ในหลายๆครั้งนะทำได้แบบคมมากเดินไป gank เลนไหนก็ได้ทุกเลนเลยอะอันนี้คือเก่งคือเดินไปไหนก็คือได้หมดแหละไม่ fail นะตัดใจมาเปิด rift การเลนด้อมๆมองๆนะแต่ว่าต้องปล่อยนะเพราะว่าคินเด็ดไม่อยู่อะ10 นาทีนะตอนนี้ได้เทม mythic มาเป็นที่เรียบร้อยฮะเลนกลางเหมือนจะมีการบวกกันนะขออนุญาตดูแล้วเป็น Karthus ที่ตัดใจกด ulti ไปเติม damage นะแล้วก็น่าจะฆ่าไซรัสมาได้ฮะคินเด็ดก็ไปเก็บงานเซตมาได้ฮะแม่อยู่ไกลๆก็ยังฆ่าได้นะ คินเด็ดตีปูอยู่นะ Karthus เดินมาเจอเป็นที่เรียบร้อยฮะเรื่องของเลเวลเท่ากันนะแต่เหมือนกับว่าคินเด็ดเนี่ยจะ item น้อยกว่าแล้วพยายามที่จะหลบซ้ายหลบขวานะ Karthus ก็จุดใส่ไป อ่ะโอเคกด smite ใส่ไป เกือบได้ฮะคินเด็ด เดินมาที่เลนกลางครับเพราะว่าเลนกลางมีการบวกกันนะแต่ว่า Karthus เลือดไปไหนอะทำไมเลือดมีแค่นั้นนะละไล่จุดใส่ไปโป๊ะโอ้ไซรัสต้องตัดจะกดแฟตแต่ว่าโดนหน้ากากเผาไหม้อยู่นะไม่น่าจะรอดอะ อ่าฮะอ่าฮะ โอเคเป็นคินเด็ดที่โอ้ เกือบไป โอเคได้ค่ะ Karthus มา ตัดใจเดินขึ้นมาที่ top lane เหมือนเดิมมาการเลนเลือดเหลือประมาณ 70% นะแล้วซิงเกตโยนแปะกาวไปโดนการเลนไปเต็มๆมาการเลนต้องควงผิวหนีแล้วกด Ghost แต่ว่าไม่รอดนะ เป็น Karthus ที่จุดแบบคมจัดนะเมื่อกี้นี้ โดนทุกดอกเลยอะแล้วแรงมากๆจุดเนี่ยถ้าโดนตรงกลางเนี่ยมันจะแรงมาก ปล่อยลิฟที่เลนบนนะได้เพจป้อมไปนะ ส่วนคินเน็ตก็เห็นว่า Karthus อยู่ที่เลนบนแล้วก็มาฟาร์มต่อที่เลนล่างมา invade แล้วเหมือนจะว่าจะได้หรือเปล่า เลนล่างคินเด็ดอะอยากจะได้นะมีการ teleport ลงมาโดนราคาน8 knock up ไปเอสเรียวตันใจเคนชิปไป burst แล้วฆ่าคินเด็ดมาได้นะไม่มีโอกาสได้กด ulti เลยฮะ ว้าว fail นะจังหวะนี้ โดนแปะ ulti ฮะแล้วก็โดน knock up เอสเรียวเคนชิปเข้ามา burst ฮะ ดูพี่ซิงเกตฮะ ตัวละครแบบปั่นๆเลยโอ้โหแล้วไม่ตายด้วย เอ้าเอ็นเร็วไม่แทงให้ item ชิ้นที่2มาเป็นที่เรียบร้อยชิ้นแรกได้10นาทีนะชิ้นที่2มาตอนนาทีที่16อ่ะบวกกับมี สมุดจดรายชื่อ noob มาด้วยอ่ะ10 stack แล้วนะ item ไวมาก การฟาร์มของเขานี่คือดูดิ mid lane เซต115ตัวนะ jungle 121ตัวคือป่าแบบสายแบกที่แท้จริงอะ เล่น Karthus เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง tag นะเราแค่ฟาร์มในป่าของเราให้มันหมดประจำอ่ะอย่าให้หลุมมันเหลือเนี่ยก็ถือว่าโอเคละบางคนเล่น Karthus แล้วคิดว่าต้อง tag lane อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นอะ tag ได้แต่ว่าไม่ต้องบ่อย Karthus น่าตัดสินใจมาปล่อย rift ที่เลนกลางนะส่วนฝั่งสีแดงก็มากันป้อมนี้ไว้ได้นะโดนชนไปแต่ว่าป้อมยังไม่แตกอะ Karthus เดินมาละ item 2ชิ้นนะพร้อมกับสมุด ถ้าจุดโดนสักทีนี่บอกเลยว่าเยี่ยมแน่นอนนะ ตอนไม่ได้ฮะ move speed เยอะนะไซรัส โอ้ ว้าว โอเคไม่รอดนะ ฮะ รอดเหรอไม่รอดนะล้างได้ shutdown อีกหนึ่งทีฮะตัดใจกด ulti ไปดูไคสานะฮะบึ้มไปหนึ่งทีเกือบแตกโอเคเรื่องมาปิดงานไปได้ฮะราคาเข้าไป knock up ใส่ลักนะ เกมได้เปรียบเพราะก็เริ่มบุกป่าฝ่าดงเข้ามาในป่าฝั่งตรงข้ามเลยนะลาลาคาล็อกโดนราคาไปราคาต้องก่อเพื่อนกลับมา Karthus วางประตูไว้ฮะทำให้ฝ่าย slow มากเลยนะ เอาแล้วเรามีการ teleport ลงมาทางด้านหลังฮะกดเอลฟอร์โดนไป2ตัวราคาเข้ามาบล็อก skill ไว้ได้ฮะทำให้ Karthus ยังไม่ตายนะ โอเค โอเคแต่ว่าไคซากด Killer Instinct เข้ามาแล้วฆ่า Karthus ไปได้ฮะฝั่งตรงข้ามน่าจะได้ Baron ตัวนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อยู่ที่คินเดตแล้วล่ะจะมาหรือเปล่าแล้ว ซิงเกตอะเดินด้อมๆมองๆนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องรอคินเดตมาฮะแต่ว่าเป็นเซตที่มาก่อนนะเอาละไม่ได้ฮะโอเค น่าเสียดายถ้าได้ Baron ตัวนี้ผมว่า อะไรๆน่าจะง่ายขึ้นเยอะนะ เป็นคินเดตที่น่าจะ open ละน่าจะโอ้ยแล้วซิงเกตไม่ตายนะ จังหวะจะตายจะตายไม่ตายสักทีนะเล่นดีมากแล้ว Karthus กำลังจะเกิดอะ ulti ลอยลงมา ulti Karthus พับจอ เขามี ulti อยู่นี่ ตัดใจ ulti เป็นที่เรียบร้อยครับบึ้มใส่ไป ใส่ลาดมาได้นะถ้าบึ้มเร็วกว่านี้อาจจะฆ่าลักได้ด้วย คินเดตอะ open ก็คือการที่แบบไม่เล่นแล้วอะไม่อยากเล่นแล้วอะ
Red team's turret has been destroyed.
พบเจอได้ ทั่วไปอะ แต่ว่าแรงเวียดนามเนี่ยจะเจอได้บ่อย ตอนไปเล่นเนี่ยก็เจอบ่อยมาก ค่า jungle ฝั่งตรงข้ามได้อะก็ตัดสินใจมาเปิด Baron ต่อนะลักกด ulti โดนไป2ตัวแบบสวยจัดๆนะฮะแล้วมีไคสาอ้อมมาทางด้านหลังนะจังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าอาจจะดูโยนๆแล้วไคสากด Killer Instinct เข้ามาฆ่า Karthus ไปไม่ได้เพราะว่า Karthus กดแฟดอะ ว้าว น่าเสียดายน่าเสียดายเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะได้แล้วเหมือนจะ fight ชนะแล้วแต่ว่าราคาเล่นดีมาก โอ้โหมาดูป้อมล่างอะพี่การเล่นนะ จัดป้อมแบบระเบิดเถิดเทิงอะ ไอเทมชิ้นที่3ของ Karthus ได้มาตอนนาทีที่23นะชิ้นที่2เนี่ยมาตอนนาทีที่16ใช่ไหมชิ้นที่3มาตอนนาทีที่23มาเป็นหมวกแดงนะ บอกเลยว่าหวานหวานนะ combo กับสมุด พลังเวทนี่บอกเลยว่าล้นๆนะ Dark Harvest ตอนนี้18อะเดินอ้อมหลังมาเจอไคซาดู damage กันหน่อยอะ ไม่โดน ไม่โดนแต่ว่า ulti นี้โดนแน่นอนนะโบ๊ะ นิ่ง หลังจากที่ออเลนกลางแล้วปล่อย2คนข้างบนไปอะแล้วก็ถ่ายป้อมกลางไปคินเดตก็อยากจะไปพยายามตัด wave นะแต่ว่า wave นี้ก็น่าจะพอที่จะ end ได้แล้วนะเพราะว่าเป็น wave Baron นะ กาเลยนะ ไม่น่าจะไหวนะ1-5จังหวะนี้ โอเค GG เป็นที่เรียบร้อยเป็น Karthus ที่ผมรู้สึกว่าเล่นดีมากเลยนะ เดินไปไหนก็ได้ gank ตลอดแล้วก็เรื่องของการฟาร์มเนี่ยคือ เขาฟาร์มแบบหลุมไม่เคยเหลือเลยคือดีมากเลย โอ้หรือว่ายังไม่จบอะ ยังไม่จบเหรอ มาอ๋อต่ออีกหนึ่งรอบรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วราคาทัดกด ulti บึ้มไปฮะโดนลักแต่ว่าลักมีกัน skill อยู่อะโดนไคสาแทนนะเกือบตายอะแทบไม่ได้เล่นเลยนะแต่ว่ายังรอดอยู่นะไคโหดมากๆฮะแล้วเป็นไซร่าที่เขามาคุกวงในแต่ว่า damage ไม่พอนะ เมื่อกี้นี้ถือว่าสวยละ กาเลยนะ พยายามที่จะไป ดันบ้านโอ้โห อ่ะเอ้าเซตอ๋อไม่มีอา โอเค ว้าว เป็นในเรียวที่มากันป้อมแทนนะ การเลนกำลังจะทำแบกแล้วตอนนี้ อ้าวเอาละเอาละ โอ้ เป็นการเล่นที่เข้าประคุกวงในอะแล้วก็นิ่งไป คือถ้าจะเอ็นก็ต้องฆ่าไอ้เหลียวให้ได้เนี่ยแหละแต่ว่าฆ่าไม่ได้นะเพราะว่าไม่มี ulti ไม่มีแฟลชอะ ฆ่าคินเด็ดมาได้นะตัดสินใจที่จะมาออเลนกลางต่อนะ3คนแล้วให้พี่เซตกับพี่ซิงเกตเนี่ยไปดันอยู่ข้างล่างแล้ว Karthus ตัดสินใจกด ulti บึ้มไปฮะโดนไคสาไปเกือบครึ่งหลอดนะ พร้อมกับมีไฟเผาอยู่เรื่อยๆฮะ ราคาเล่นดีมากตันใจดีจัดเลยอย่าเข้าไปแต่ว่าเพื่อนตามไม่ทันอะ มาละ กาเลน โบะ <laughs> damage ไม่มีเลย โอ้ใครสากด Killer Instinct ก็มาข้างหลังราคาเซตเงาไปได้นะ จุดโดนไปหนึ่งที นิ่ง กาเลนะชีวิตที่2ซิงเกต teleport ลงมาช่วย ยกใส่คินเดตไปแล้วก็ไล่คินเดตออกไปพร้อมกับตีเน็กซ่านะ GG เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ <laughs> ทีนี้เกิด โอเค GG เป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ